สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่าน มณฑาเรือนไทยค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้เราจะมา FC มาชม การเตรียมงานบวงสรวงองค์ปู่ปริจิตรนคราช ปีพ.ศ. 2567 นะคะ ชมภาพย้อนหลังนะคะว่าการเตรียมงานเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ขณะเดียวกันเราก็มาฟังเสียงป้านะคะ พูดถึง น้องน้ำมนต์คิดถึงพ่อนะคะ
คนหมั่นไส้ก็เป็นเรื่องอีก เดี๋ยวเราต้องเอาอารมณ์ดีเราลงไปก่อน ยิ่งมีคนหมั่นไส้อยู่เขาอยากให้เรานั่งร้องไห้แต่เราก็ดันหัวเราะได้ทุกวี่ทุกวัน ทำงานไปขายของไปก็ต้องแบบหัวเราะบ้าง โอเคบอกน้ำมนต์อยู่ บอกน้ำมนต์อยู่วันนี้น้ำมนต์ปลาร้าแม่มาหนูมาช่วยแม่ขายปลาร้านะน้ำมนต์บอกแม่หนูไม่ค่อยคล่องกับขายปลาร้านะบอกวันนี้หนูไม่ค่อยคล่องเลยแม่ แม่ตำส้มตำหนูก็มาชิมแล้วก็บอกอร่อยของแม่อร่อยอยู่แล้วว่างั้นแต่ว่าหนูขอแพ็คได้ไหม <laughs> มันบอกงั้นหนูขอแพ็คละกัน ไม่ถนัดขายปลาร้าแต่เดี๋ยวจะมาดูวันปลาร้ามาก่อนเขาจะมีลีลาการขายมากไหม หน้าตาหนูไม่เหมาะกับปลาร้าเลยแม่ <laughs> แต่หน้าตาแม่เนี่ยเหมือนตอนปลาร้าเลยลูกเอ้ย <laughs> วันนี้จะเล่าอะไรให้ฟังวันนี้พาเข้าไปเซเว่นนะพาไปเซเว่นวันนี้เขาก็ไปซื้ออะไรนะ พายสับปะรดพายสับปะรดแล้วอ่ะจังหวะเขาบอกว่ารู้ไหมทำไมหนูถึงกินพายสับปะรดเพราะว่าหนูกินนะพ่อซื้อมาให้แล้วหนูกินแล้ว คือมันอร่อยหนูก็เลยกินเหมือนพ่อเลยกินเหมือนพ่อเขาก็บอก ไอ้ เมื่อไหร่ไอ้ จะได้เจอพ่ออย่างนี้แม่ก็เลยว่าปิดเทอมเดี๋ยวพาไปหาพ่อเขาก็บอกไม่ใช่ เมื่อไหร่พ่อจะกลับบ้านวะ <laughs> โอ้วันนี้เราพูดในเซเว่นนะเมื่อไหร่พ่อจะกลับบ้านไม่ใช่ว่าคือไปเนี่ยไปหาพ่ออยู่แล้วปิดเทอมเนี่ยไปหาอยู่แล้ว แม่ก็เลยว่ารอก่อนลูกรอก่อน มันก็บอกตามตรงแหละแม่ยังไม่ได้ยื่นประกันลุงพ่อเลยนะแล้วก็ต้องทำเรื่องเยอะมากมายอันนั้นก็ให้รอก่อน ก็บอกเขาเลยเขาก็บอกโอเค นะแต่เรื่องไปหาพ่อช่วงปิดเทอมเขาไปอยู่แล้ว เรียกว่าอะไรอ่ะจู่ๆก็ไอไปเซเว่นใช่ไหมไปซื้อพายสับปะรดนั่นแหละ ก็เลยได้นึกถึงพ่อก็เลยพูดขึ้นมา พนักงานเขาก็มองหน้า <laughs> พนักงานเซเว่นก็มองหน้าอยู่ ก็ไอเขาเรียกว่าหัดขับรถไปเรื่อยๆ เขาก็หัดขับทุกอันแล้วหัดขับทุกอันแล้ว ก็รอแค่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไป สอบใบขับขี่ไปอะไรนะ ก็จะให้เขาหัดจนกว่าเขาจะคล่องมาแหละเขาจะคล่อง แม่ว่า จุกๆอยู่แต่ก็ ไอ เขาพูดไปยิ้มไปไงเขาพูดไปยิ้มไป แล้วก็มีหน้านิ่งๆอยู่แต่ว่าเราก็คือแบบเราจับอารมณ์ได้แล้วก็คุยเหตุผลจริงๆให้เขาฟัง คือเราไม่ได้ปิดลูกแล้วนะคือช่วงนี้คือไม่ปิดแล้วก็คือพูด เหตุผลจริงๆให้ฟังว่า พ่อยังไม่ได้แม่ยังไม่ได้ยื่นประกันพ่อนะลูกตอนนี้ก็คือยังต้องรอก่อนต้องอะไรก่อนนะก็คือบอกเหตุผล ความจริงไปกับเขาเลย ให้เขาแบบรับรู้ความจริงไปเลย หลายคนมีคอมเมนต์แบบป่วนๆนะเขาบอกว่า โซเชียลเนี่ยถ้าอย่างเราอย่างลุงป้าอย่างเงี้ยไม่ควรจะเอารูปลูกลงนะกลัวลูกอายลูกอะไรนะแต่ว่าในความคิดของเราของครอบครัวเราคือ เรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพร้อมสู้เต็มที่แล้วก็ให้ลูกได้รู้ว่าเราลงภาพไปแล้วมีคอมเมนต์ที่แบบคอมเมนต์ดีก็มีคอมเมนต์ด่าว่าก็มีอะไรอย่างเงี้ยคือให้เขารับรู้และให้เขา เผชิญกับมันไปเลย เพราะว่ามันจะเป็นภูมิคุ้มกันให้เขาในวันข้างหน้าถ้าเขาเจอคนดีก็ดีไปถ้าเขาเจอคนไม่ดีเขาควรจะปรับตัวแล้วก็ปรับปรุงยังไงให้แบบชีวิตเขาเดินต่อไปได้ก็เลยลงเลยนะก็เลยลงแล้วเขาก็เห็นอยู่นะเขาก็เห็นอยู่ว่ามีคอมเมนต์ให้เขาแบบนี้นะคอมเมนต์ด่าแม่ก็เยอะนะด่าพ่อก็เยอะอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เห็นก็บอกก็คุยอธิบายกับลูกว่า คือคนเราเนี่ยมันไม่รู้เรื่องราวของเราได้ทุกคนหรอกลูกแล้วก็ไม่มีใครที่จะเข้าใจเราได้ทุกคนเพราะนั้นเนี่ยเลือกให้ลูกดูแล้วก็ เลือกคิดเอาว่า จะอยู่กับสิ่งพวกนี้ยังไงเพราะ ยิ่งปัจจุบันเนี่ยยิ่งนับวันก็ยิ่งมีเยอะขึ้นเยอะขึ้น มันต้องเผชิญอยู่แล้วเวลาหนูไปทำงานเวลาไปทำงานเวลาไปเรียนเห็นไหมไปโรงเรียนนะหนูก็เจอทั้งเพื่อนดีเพื่อนไม่ดีไปทำงานหนูก็ต้องเจอทั้งเพื่อนที่ดีและเพื่อนที่ไม่ดีเหมือนกัน มันฉะนั้นมันจะไปคู่กันเราต้องอยู่ความเป็นจริงให้ได้แล้วก็เผชิญไปเลยลูกก็บอกอย่างเงี้ยก็เผชิญหน้าไปเลยกับปัญหากับสิ่งที่เจอไม่ต้องกลัวอะไรแล้วบอกว่านี้แต่เขาก็คือแบบก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาบอกก็ไม่ได้กลัวไม่ได้คิดอะไรเพียงแต่เห็นแล้วก็ เฉยๆเขาบอกแบบเนี้ย ก็มันมีคงจะมีบ้างแหละที่แบบว่าเฮ้ยทำไมต้องว่าเราว่าอะไรประมาณเนี้ยนะแต่ก็เชื่อว่าพอเขา เห็นบ่อยๆรับรู้บ่อยๆเนี่ยมันจะเป็นภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันให้เขาเวลาเขาออกจากอกพ่ออกแม่ไปอยู่ในที่ที่แบบต้องคนเดียวหรือต้อง เขาเรียกว่าไปทำงานที่อื่นอย่างเงี้ยต้นให้เขาอ่ะ ถ้าเขาตั้งใจเรียน แล้วก็มันดีอย่างหนึ่งก็คือเราก็ไม่ได้ชมลูกเราเกินนะ คือเขาณตอนเนี้ย เขาเรียกว่าอะไร เขาไม่ใกล้ในสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะอย่างเช่นบุหรี่หรือว่าพวกเครื่องดื่ม พวกอะไรที่แบบว่าสังคมทุกวันนี้มันมีเยอะที่แบบ นะพวกยาอะไรอย่างเงี้ย คือเขาเหมือนกับว่าเราก็ปลูกฝังเข้ามาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เราอยู่กับเขาแบบเพื่อน แบบคุยกันได้อะไรกันได้ เขาก็มองผ่านตรงนั้นเขาไม่ได้สนใจ กับการที่ต้องแบบเฮ้ยต้องไปกับเพื่อนสำมะเลเทเมานะต้องไปลองนู่นลองนี่อะไรอย่างเงี้ยแม่ก็บอกว่าถ้ามันไม่ดีอย่าลองเพราะถ้าลองแล้วมันติด ก็บอกไว้เลยนะเพราะว่าพวกนี้น่ะถ้าใจไม่เข้มแข็งจริงๆน่ะอย่าไปลองถ้าลองแล้วมันติดแล้วมันจะออกยากพอมันออกยากแล้วมันจะก่อปัญหาให้กับตัวของลูกเอง ตัวของเราเองเลยไม่ได้แล้วก็มันจะลามไปถึงคนรอบข้างได้ด้วยเพราะนั้นก็เลยบอกเขามาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะเพราะนั้นก็บุหรี่เขาไม่ดูดเลย บุหรี่เพราะว่าพ่อแม่ก็ไม่ได้สนใจเรื่องบุหรี่นะบุหรี่ไม่ดูดเหล้าก็ไม่ดื่มนะตอนนี้นะณตอนนี้และอีกอย่างนึงเขาก็ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครด้วย <laughs> มันก็เลยแบบ สบายสบายใจเราไปนะก็ให้กำลังใจให้ลูกเรียนหนังสือต่อและลูกก็ให้กำลังใจพ่อกับแม่สู้ต่อให้เต็มที่อะไรจะเกิดมันก็เกิดมันก็ต้องเกิดนะเขามองแบบนี้เลย นะเราให้เต็มที่เราให้เต็มที่ ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันพ่อแม่ให้กำลังใจลูกให้ลูกตั้งใจเรียนเพื่ออนาคตของลูกแล้วก็ลูกๆก็ให้กำลังใจพ่อแม่ในการที่จะแบบต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่เราเจอทุกวันนี้นะต่างฝ่ายต่างก็ให้กำลังใจกันมันก็เลยเป็นครอบครัวที่แบบแล้วก็อยู่กันมาแบบนี้สี่คนสี่คน หลายอย่างบางทีไอ้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ๋อพอพูดเรื่องครอบครัวที่ไหลเลยนะ <laughs> พูดเรื่องครอบครัวที่ไหลเลยมันบางอย่างเนี่ยก็คือในมุมของเรามุมของเรามันเป็นแบบ คือ เขาเรียกว่าเอาใจ ช่วยกันและกันมาตลอดนะเข้าใจกันว่าง่ายๆเลยเข้าใจกันแล้วก็ เราก็คือปลูกฝังแต่สิ่งที่ดีๆให้กับเขาเพราะว่าเราอยากให้ลูกเราได้ดีกว่าเราใช่ไหมพ่อแม่แต่ละคนเนี่ยก็อยากจะให้ลูกเราเนี่ยได้ดีกว่าเราอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะสิ่งที่ เขา สองคนพี่น้องเนี่ยเขาพูดชัดเจนเลย รักในวัยเรียนเขาบอกไม่มีนะแม่บอกเนี้ย นะอย่างพี่โอมนี่ยิ่งชัดเลย